เอาละค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูกันกัญญารัตน์ตันเจริญครูประจำวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะ ขอยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่บทเรียนออนไลน์เรื่องพัฒนาการทางเพศของวัยรุ่น พัฒนาการทางเพศของวัยรุ่นนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะสำหรับวัยรุ่น เนื่องจากวัยรุ่นเนี่ยกำลังเผชิญปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการพัฒนาการทางเพศของวัยรุ่น เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละบุคคล การที่วัยรุ่นนะคะได้พูดคุยกับคุณครู หรือผู้ปกครองแพทย์ที่สามารถให้คำปรึกษา และช่วยให้วัยรุ่นเนี่ยเข้าใจและรับมือเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้นะคะ ก็จะทำให้วัยรุ่นเนี่ยสบายใจในเรื่องของพัฒนาการทางเพศมากขึ้นค่ะ โดยเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 4 หัวข้อดังนี้นะคะ ก็คือ 1. พัฒนาการทางเพศคืออะไร 2. องค์ประกอบของอวัยวะเพศชายและอวัยวะเพศหญิง 3. หน้าที่ของอวัยวะเพศชายและอวัยวะเพศหญิง 4. การยอมรับและการปรับตัวต่อพัฒนาการทางเพศของวัยรุ่น เอาละค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว งั้นเราไปกันเลย